เราจะย่อเมืองพัทยาให้อยู่บนปลายนิ้วของทุกคน อย่างที่ผมได้นำเรียนให้กับพี่น้องทราบเรามีนโยบายเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใน4เรื่อง เรามีนโยบายเรื่องของการสร้างเมือง10เรื่อง เรื่องที่10ก็คือพัทยา Smart City สู่ Digital City ทั้งหมดที่ผมได้พูดได้เล่าให้กับพี่น้องประชาชนมา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลเพื่อใช้ในการบริหารงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมไปถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์ทางด้านธุรกิจเนี่ยเหล่านี้เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็จะสามารถที่จะนำข้อมูลนี้มาใช้เราจะทำอะไรพี่น้องเราจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา ให้พี่น้องชาวพัทยาได้ประโยชน์แอปพลิเคชันนี้ AI จะเป็นผู้ประมวลผลจาก Big Data ที่เราได้สร้างขึ้นมา เมื่อเราจัดสร้างแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาสำเร็จพี่น้องก็ไม่ต้องไปเสียค่าบริการใช้แอปพลิเคชันอื่นๆไม่มีใครจะสามารถมาหาประโยชน์จากเราขณะเดียวกันแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาก็จะอำนวยประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกด้านที่มีความจำเป็นต้องใช้ไม่ว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวชีวิตประจำวันในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการไปติดต่อสถานที่ราชการต่างๆซึ่งเราจะ บริหารจัดการให้มีฐานข้อมูลให้ครบถ้วนให้บริการกับผู้ประกอบการทั้งภาคธุรกิจภาคบริการใช้ในการจองที่พักหรือโรงแรมทั่วไปจองร้านอาหารจองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆการจองสถานประกอบการการจองรถโดยสาร การจองวินมอเตอร์ไซค์การจองรถแท็กซี่รวมไปถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นนี้จะตอบโจทย์ทุกรูปแบบของการใช้บริการในเมืองพัทยาผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกถ้าคิดจะมาเที่ยวเมืองพัทยาสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการอำนวยความสะดวกให้ท่านได้ทุกเรื่องเราจะนำเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับพนักงานของเมืองพัทยา เราจะจัดเตรียมพนักงานของเราให้มีความรู้ความเข้าใจ เท่าทันกับเทคโนโลยีให้บริการและตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศทั่วโลกที่จะใช้บริการของเราเป็นการเตรียมความพร้อมในการบริหารงานเชิงรุกเพื่ออำนวยความสะดวกและตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเมืองในทุกๆด้านเพื่อวางแผนรองรับการเจริญเติบโตและ รองรับโลกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี่คือการสร้างเมืองในบริบทที่10